กันค่ะ พนักงานของ Smile
ใช่ครับ สนใจอะไรนี่
พังอะไรตอนนี้วะ
สวัสดีค่ะ เครื่องครัว Smile ยินดีต้อนรับค่ะ
วันนี้ครับคือคือผมแบบล้างรถอยู่แล้วทีนี้เครื่องฉีดน้ำแรงดันเนี่ยมัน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 ยิงไม่ออกแล้วผมจะล้างก็ล้างไม่ได้ผมก็เลยจะมาขอคำแนะนำว่าผมจะใช้แบบไหนดีครับ
อุ้ยทุกปัญหานี่มีทางแก้อยู่แล้วค่ะพี่ขาบอกเลยค่ะ หนูขอแนะนำเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง Smile six in one พลังแรง
อืม
เฮ้ย นี่แหละครับ
อืม
มันใช้ยังไงครับเนี่ย
อ้าว เครื่องนี้นะครับผมแรงดันน้ำสูงถึง หนึ่งร้อย บาร์ครับกำลังไฟฟ้าสูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ครับ แข็งแรงทนทานเคลื่อนย้ายสะดวกครับ และมีระบบ auto stop นะครับ ช่วยยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ด้วยครับ
ว้าวแล้วนอกจากนั้นใช้ทำอะไรได้อีกฮะ
โอ้โห
เฮ้ย
คุณพี่ขาบอกเลยว่ามันใช้ได้เยอะเลยค่ะคุณพี่
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยคุณพี่หนูจะบอกให้นะคะ
อะไร
หนูจะบอกว่า
มีอะไรในใจไหม
พี่ถามว่าไงนะคะ
นี่มันใช้ทำอะไรได้อีก
โอ้โห คือว่าอย่างนี้นะคะคุณพี่
อะไร
คุณพี่อันนี้บังปะเนี่ย
บังเหรอ
บัง
ไม่บังไหน
บังสคริปต์หนูเนี่ย
อ๋อครับครับครับ
ถามว่าอะไรนะคะ
ถามว่าใช้ทำอะไรได้อีกครับ
โอ้โหไม่ว่าจะเป็นรดน้ำต้นไม้นะคะทำความสะอาดพื้นล้างรถล้างเครื่องจักรกลตลอดจนฉีดพ่นยาฆ่าแมลงเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดครอบจักรวาลจริงๆสมกับคำว่าแม่บ้านรุ่นใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สไมล์
อืม นี่
จัดมาเลยสามเครื่อง
ได้เลยค่ะ Smile เติมความสุขให้ทุกครอบครัวอยู่แล้วค่ะ
อ่านี่คุณ
เดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับเนี่ย
แล้วครับขอบคุณมากฮะ แกะ